สวัสดีค่ะอาจารย์ Yuwadee นะคะ เราก็จะมาเรียนกันบทที่สองนะคะ บทที่สองนี้เราจะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของแรงปฏิกิริยานะคะ หรือ reaction ที่เกิดขึ้น ก่อนอื่นอาจารย์ก็จะพาคุณพิจารณาสมดุลของโครงสร้างก่อนนะคะโครงสร้างของทางวิศวกรรมโยธาเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เราก็อยู่ในภาวะสมดุลนะคะ ซึ่งก็หมายถึงว่าโครงสร้างเนี่ยนะคะ หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะเมื่อถูกแรงภายนอกกระทำโครงสร้างก็ยังหยุดนิ่งอยู่ไม่มีการเคลื่อนที่นะคะดังนั้นถ้าเราพิจารณาโครงสร้างเมื่ออยู่ในระบบสามมิติจะพบว่านะคะแรงลัพธ์หรือผลรวมของแรงที่กระทำต่อโครงสร้างนั้นมีค่าเป็นศูนย์นะคะ ซึ่งแรงที่มากระทำต่อโครงสร้างมันก็จะได้แก่แรงแล้วก็แรงคู่ควบหรือโมเมนต์เนาะอ่าโมเมนต์นี่ก็จะทำให้เกิดการหมุนของโครงสร้างนะคะ แรงก็ทำให้เกิดการเคลื่อนที่นะคะ อันนี้ถ้าในรูปสามมิติเป็นรูปนี้เนาะ มีแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของแรงรวมตามแนวแกนต่างๆนี้จะต้องเท่ากับศูนย์นะคะ จะต้องเท่ากับศูนย์เสมอนะคะ ก่อนถูกแรงกระทำก็เท่ากับศูนย์อยู่แล้วนะคะ พอหลังจากแรงกระทำผลลัพธ์ของแรงพวกนี้ก็ต้องเท่ากับศูนย์ เพราะว่าโครงสร้างจะไม่มีการเคลื่อนที่ แล้วก็ไม่มีการหมุนใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าอันนี้ถ้าเป็นในระบบของสามมิติเนาะทีนี้เรามาดูนะคะ ถ้าสมดุลโครงสร้างในระบบสองมิตินะคะ ก็คือเราจะพิจารณาแกน x แกน y นะคะ เท่านั้นนะคะ แล้วก็โมเมนต์ที่เกิดขึ้นในแกน z เนาะเราก็จะมาดูกันนะคะ เหมือนกันนะคะ ถ้ามีก้อนวัตถุอยู่นะคะ ก่อนรับแรงกระทำมันไม่เคลื่อนที่ หลังรับแรงกระทำมันก็ต้องไม่เคลื่อนที่เหมือนกัน หรือไม่หมุนเหมือนกันนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าแรงลัพธ์ในแนวแกน x ที่กระทำต่อโครงสร้างต้องเท่ากับศูนย์ แรงลัพธ์ในแนวแกน y นะคะ ที่กระทำต่อโครงสร้างเท่ากับศูนย์ แล้วก็โมเมนต์ที่เกิดขึ้นรอบแกน z ต้องเท่ากับศูนย์นะคะอ่าซึ่งจริงๆแล้วในวิชานี้เราก็จะวิเคราะห์ในระบบของการวิเคราะห์แบบสองมิตินะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักคำว่าแรงภายในแล้วก็แรงภายนอกก่อนนะคะอาอาจารย์ขอพูดถึงแรงสองประเภทนี้ก่อนนะคะแรงภายนอกเราพูดเรื่องแรงภายนอกก่อนแล้วกันนะคะ แรงภายนอกก็คือแรงต่างๆที่มากระทำต่อโครงสร้างนะคะ นอกจากจะมีแรงภายนอกที่มากระทำแล้วนะคะยังหมายถึงแรงที่ support กระทำต่อโครงสร้างนั้นด้วยนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าแรงปฏิกิริยานะคะ เพราะฉะนั้นแรงภายนอกอาจจะเป็นแรงที่กระทำต่อโครงสร้าง และก็แรงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะอ่าอย่างเช่นรูปนี้เนาะ มีแรงกระทำต่อคาน อันนี้เป็นจุดรองรับของคานนะคะ ซึ่งมันก็จะมีแรงปฏิกิริยาต่อต้านขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นสีแดงกับสีเขียวนี้เราเรียกว่าเป็นแรงภายนอกที่กระทำต่อวัตถุนะ ทีนี้แรงภายในคืออะไรนะคะ แรงภายในก็คือแรงที่ในเนื้อวัตถุมันเกิดขึ้นเพื่อต้านแรงภายนอกนะคะอ่า อย่างเวลาเราไปออกกำลังกายนะคะ เราไปยกน้ำหนัก เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราเจ็บนะคะอ่านั่นนะคะก็คือในเซลล์ของกล้ามเนื้อเรามันออกแรงต้านแรงภายนอก ยิ่งเรายกน้ำหนักมากเท่าไหร่ เราก็จะรู้สึก เจ็บตึงนะมากเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในวัดในเนื้อวัสดุก็เหมือนกันนะคะคานรูปนี้เนาะรูปเดิมนะคะถ้ามันมีแรงภายนอกกระทำนะอาจารย์ลองตัดที่หน้าตัดมันมาดูแล้วพิจารณาส่วนนี้นะคะเราพิจารณาเราก็จะวาดรูปส่วนนี้ ฮะในเนื้อของวัสดุนี้จะเกิดแรงต้านขึ้นนะคะแรงต้านตัวนี้มันจะเกิดขึ้นนะคะเมื่อเราพิจารณาสมดุลของตัวนี้มันก็จะทำให้วัตถุอยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะเพราะมันเกิดแรงต้านตัวนี้ขึ้นนะคะไปต่อต้านแรงภายนอกนะคะ ถ้าเราพิจารณาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะตัดอีกฝั่งนึงก็จะเกิดเหมือนกันนะเกิดแรงต้านของในเนื้อวัสดุเพื่อที่จะไปต้านทานแรงภายนอกนะคะไอ้แรงภายในเนี่ยนะคะ มันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นตัวบ่งบอกความสามารถของวัตถุด้วยนะก็คือว่าถ้ามันวัตถุแข็งแรงมันก็จะเกิดแรงต้านภายในได้ดีได้เยอะนะคะเวลาเรากระทำมันมันก็จะไม่แตกหักแต่ถ้าวัตถุไม่แข็งแรงเห็นไหมคะเอ่อ โครงสร้างก็อาจจะเสียหายได้เมื่อแรงกระทำ ภายในเนี่ยมันเกินกว่าค่าที่มันยอมได้นะคะมันก็จะพังนะคะอ่า ทีนี้เรามาดูกันต่อเรามาดูของเรื่องของจุดรองรับเนาะ จุดรองรับในวิชานี้นะคะเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสามชนิดนิสิตอาจจะเคยคุ้นเคยแล้วแหละนะคะแบบ hinge แบบ roller แล้วก็แบบ fix นะคะ ถ้าเราไปดูในตำราอื่นๆก็อาจจะมีการวาดรูปให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะลักษณะของ roller ทั้งจุด support ทั้งสามแบบเนี่ยนะคะมันจะต้านแรงปฏิกิริยาไม่เหมือนกันนะคะมันจะเกิดแรงปฏิกิริยาต่อต้านไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นจุดที่เป็นแบบหมุนหมุดหรือว่าแบบ pin หรือแบบ hinge นะคะมันก็จะมี reaction เกิดขึ้นในสองแนวแกน x กับแกน y นะคะเพราะฉะนั้นจะมีตัว unknown ที่ไม่ทราบค่าพวกนี้เป็นตัว unknown ที่ไม่ทราบค่าอยู่สองค่า นะคะถ้าเป็นแบบ roller มันจะเกิดแรงขึ้นนะคะคือแรง roller เนี่ยนะคะพิเศษหน่อยนึงนะให้ระวังหน่อยนึงก็คือแรงเนี่ย ที่เกิดขึ้นมันจะตั้งฉาก ตั้งฉากกับพื้นเสมอนะคะอ่าอ่าอันนี้ก็คือเป็น อาร์ วาย ถ้ามันตั้งอย่างนี้เนาะมันก็จะมีทิศทางขึ้นนะตั้งฉากกับพื้นเพราะฉะนั้น unknown ที่มีก็คือตัวที่ไม่ทราบค่าแรงปฏิกิริยานี้จะมีแค่หนึ่งเนาะ อ่าทีนี้เรามาดูแบบ fix แบบ fix เนี่ยนะคะก็จะมีสามแรงเลยนะคะมีทั้งแรงในแนวแกน x แกน y แล้วก็มีโมเมนต์เกิดขึ้น ซึ่งตัวไม่ทราบค่าที่เราต้องหานี่ก็คือสามตัว <coughs> นะคะ อ่า อันนี้คืออาจารย์วาดดูให้ดูละเอียดมากยิ่งขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัดมาเนาะ อันนี้คือ support นะคะ ก็จะเกิด ถ้าเราเอา support ออกมันจะเกิดแรงปฏิกิริยาต้านอย่างนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ ถ้าเป็น roller มันก็จะตั้งฉากกับพื้นเนาะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนี้ให้เราลองเขียนนะคะ แรงปฏิกิริยาและแรงกระทำภายนอกของคานเมื่อเราเอา support ออกนะคะ ให้เราลองวาดวาดออกมาดูนะคะ ขั้นตอนก็เริ่มจากการสร้างแกน x แกน y นะคะ แล้วก็วาดโครงสร้างแบบที่ไม่มีจุดรองรับนะคะ จากนั้นก็ใส่แรงภายนอกที่กระทำต่อโครงสร้าง แล้วก็ใส่แรงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วให้เราสมมุติชื่อแรงด้วยนะคะอ่าอย่างเช่นรูปแรกนะคะอ่าเราก็จะมาเริ่มวาดกันนะคะ อันนี้ก็คือตัวของโครงสร้างเนาะ มีแรงกระทำภายนอกก็คือ ร้อยกิโล นะคะ เราเอา support ออกนะ พอเรา support ออกตรงนี้ก็จะเกิดแรงปฏิกิริยาขึ้นสองอันนะคะ อาจารย์ตั้งเป็น เอ เอ็กซ์ แล้วก็ เอ วาย นะคะ ส่วนตรงนี้อาอาจารย์ก็ตั้งเป็น บี วาย นะคะโอเคนะคะ นี่คือข้อแรกเรามาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองมันเป็นแบบ fix ใช่ไหมคะ ตรงนี้มันเป็นแบบ fix เนาะเพราะฉะนั้นเราวาดรูปโครงสร้างขึ้นมาก่อนเนาะ มีแรงภายนอกกระทำใส่เข้าไป ห้าสิบกิโลกรัม เพราะฉะนั้นตรงจุด support จุด A นี้มันก็จะมีแรงต้านเกิดขึ้นนะคะ นะคะ ประมาณนี้นะ เอ็ม เอ เอ เอ็กซ์ เอ วาย นะคะอ่า ทีนี้มาดูรูปนี้ รูปนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันมี จุด support แบบแปลกๆอ่ะไม่ต้องกลัวค่ะ เราวาดรูปโครงสร้างขึ้นมาก่อนนะคะ A B C D อ่าตรงนี้ สองร้อยกิโลกรัม อันนี้ A เนาะเขียนไว้ก่อน B อันนี้อ่า หนึ่งร้อยกิโลกรัม อันนี้ C เนาะ แล้วอันนี้ก็ D อ่า ทีนี้เราจะมาใส่แรงปฏิกิริยาเนาะ แรงปฏิกิริยาตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ fix จุด A fix ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม แรงเนาะ ก็เป็น เอ็ม เอ เอ เอ็กซ์ เอ วาย เนาะ จุด B อ่า จุด B ก็ต้องมีสองแรงนะคะ บี เอ็กซ์ บี วาย นะคะ เพราะว่าเป็นแบบ hinge จุด C อ่า ก็มีหนึ่งแรงนะคะ เป็น ซี วาย อ่า ทีนี้มาดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายต้องวาดพื้นขึ้นมาหน่อย อ่า พื้น เราต้องวาดพื้นขึ้นมาก่อนนะคะ ตัวสุดท้ายเราวาดพื้นขึ้นมา พื้นตัวนี้ทำมุมก็คือเซตาเนาะอ่าเพราะฉะนั้นแรงจะตั้งตั้งฉากนะคะ แรงตัวนี้ต้องตั้งฉากกับพื้นนะคะ เราเรียกมันว่า D นะคะอ่า อ่าเรามาดูนะคะอ่า ถ้าเราต้องวิเคราะห์โครงสร้างเนี่ย เราต้องหา reaction หรือตัวแรงจาก support เนี่ย ตัวนี้ต้องหา สาม แรง ตัวนี้ก็ต้องหานะคะสามแรงเห็นไหม อ่าตัวที่เป็น unknown นะ ตัวที่เราตั้งชื่อมันนี่แหละ คือตัวที่เราต้องการหานะคะ อย่างตัวนี้ตรงนี้มี สาม แรง ตรงนี้มี สอง แรง ตรงนี้มี หนึ่ง แรง ตรงนี้มี หนึ่ง แรง มันก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เจ็ด unknown ด้วยกันนะคะอ่า ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ข้อต่อปกติโครงสร้างมักจะเชื่อมต่อกันด้วยข้อต่อนะคะข้อต่อก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม แบบ ในในวิชานี้ก็จะมีข้อต่อแบบ rigid นะคะแบบ แบบข้อแข็งนะคะต่อแบบข้อแข็ง แล้วก็ต่อต่อแบบหมุนเป็นจุดหมุนเป็น hinge หรือต่อแบบล้อเลื่อนนะคะ มีด้วยกัน สาม อันด้วยกันนะคะ ตามนี้เลย นะคะะเรามาดูแต่ละอันไอ้ข้อต่อแบบแข็งเนี่ยนะคะโครงสร้างมันมาเชื่อมกัน อย่างตรงนี้คือข้อต่อแบบแข็ง อ่ามันเชื่อมกันอย่างแน่นหนาเลย เพราะฉะนั้นไอ้ในเนื้อเนื้อวัสดุนี้มันจะสามารถถ่ายได้ทั้ง สาม แรงเลย ทั้งแรงในแนวแกน x แกน y แล้วก็โมเมนต์ที่เกิดขึ้นสามารถถ่ายได้หมดนะคะอ่าแต่ถ้าเป็นข้อต่อแบบจุดหมุน นะแบบนี้มันจะต้านทานโมเมนต์ไม่ได้นะคะเวลาเพราะฉะนั้นเวลามันถ่ายแรงมันก็จะถ่ายได้แรงแค่แรงในแนวแกน x กับแกน y เห็นไหมคะอ่ามีแรงแค่ สอง แนวโมเมนต์ไม่สามารถถ่ายไปได้นะคะ ส่วนสุดท้ายเป็นข้อต่อแบบล้อเลื่อน สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ดูนะคะจุดหมุนกับล้อเลื่อนมันต่างกันนะ จุดล้อเลื่อนเนี่ยมันจะมาแตะตรงสัมผัสของวงกลมตรงนี้นะคะ มาแตะตรงตัว member จะมาแตะตรงผิวสัมผัสนะผิวสัมผัสของวงกลมตรงนี้นะคะไอ้ตรงนี้นะคะมันก็จะถ่ายได้เฉพาะแรงที่ตั้งฉากกับผิวเท่านั้นนะคะแรงที่ตั้งฉากกับผิวเท่านั้น ก็จะกลายเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะอ่า ผิวของวงกลม แรงตั้งฉากกับ ผิวนะคะอ่าประมาณอย่างนี้เนาะอ่าอันนี้คือลักษณะของข้อต่อ ทีนี้เรามาวิเคราะห์เสถียรภาพของโครงสร้างกันนะคะ stability of structure นะคะ โครงสร้างที่มีเสถียรภาพก็หมายถึงว่า โครงสร้างมันอยู่คงรูปร่างของมันได้เมื่อถูกแรงกระทำนะคะ <coughs> ไม่เสียรูปร่างภายใต้แรงกระทำนะคะเอ่อคือเสียรูปร่างอยู่แต่ว่าเสียรูปร่างภายใต้แรงกระทำไม่มากนะคะ เสมือนว่ามันมีความแข็งแกร่งนะคะการวิเคราะห์เสถียรภาพของโครงสร้างเนี่ยนะคะ เราจะวิเคราะห์ได้สองแบบนะคะอ่าก็คือวิเคราะห์เสถียรภาพของโครงสร้างแบบที่เขาเรียกว่าภายในของมัน ถ้าเราเอาจุดรองรับออกมันยังคงมีรูปร่างอยู่ไหมนะคะกับอีกอันนึงก็คือวิเคราะห์เสถียรภาพที่เมื่อมันมี support อยู่ด้วยก็คือวิเคราะห์เสถียรภาพภายนอกของมัน นะคะอ่า เรามาดูอย่างรูปร่างตัวนี้โครงสร้างเป็นรูปบ้านเป็นเหล็กเป็นวัสดุเชื่อมต่อกันเป็นรูปบ้าน ถ้าเราถอด support ออกนะคะมันก็ยังเชื่อมต่อกันอยู่เพราะว่าจุดต่อมันเป็นแบบโครงข้อแข็งเนาะมันก็จะเชื่อมต่อกันอยู่นะคะมันก็ยังคงเป็นรูปบ้านอยู่อันนี้ก็แสดงว่ามีเสถียรภาพภายในนะคะถ้ามาดูรูปรูปนี้อาจารย์ใส่หินเข้าไปข้างบน ใส่จุดหมุนเข้าไปข้างบนถ้าเราเอา support ออกนะคะอ่าพอเราถอด support ออกปุ๊บตรงนี้มันจะหมุนได้นะคะวันนี้คือไม่มีเสถียรภาพภายในนะคะเพราะฉะนั้นการจะพิจารณาว่ามีเสถียรภาพภายในหรือเปล่าเนี่ยเราก็ดูว่าเมื่อเรา support ออกแล้วเนี่ยวัตถุยังคงมี <coughs> ยังคงมีรูปร่างเดิมอยู่ไหมนะคะอืม <coughs> เรามาดูตัวอย่างนะคะแบบฝึกหัดอย่างตัวอย่างรูปนี้เนาะถ้าอาจารย์เอา support ออกเห็นไหมคะอันนี้มันมี hinge อยู่เพราะงั้นมันจะหมุนได้ ก็ถือว่าโครงสร้างไม่มีเสถียรภาพภายใน นะคะรูปที่สองถ้าอาจารย์เอานี้ออกมันก็ยังคงเป็นเส้นตรงเหมือนเดิม นะคะก็มีเสถียรภาพภายใน รูปนี้ก็เหมือนกันค่ะถ้าเรา support ออกเป็นไงคะ ไม่มีเสถียรภาพภายในนะเพราะมันหมุนได้นะคะรูปนี้เหมือนกันค่ะถ้าเราออก มันก็จะหมุนได้เหมือนกันนะไม่มีเสถียรภาพภายในอพอมองออกไหมคะการวิเคราะห์เสถียรภาพภายในก็ลองเอา support ออกดูว่าวัตถุยังคงรูปร่างเดิมอยู่หรือไม่นะคะ อ่าทีนี้เสถียรภาพภายนอกล่ะอ่า <coughs> เสถียรภาพภายนอกก็หมายถึงว่าถ้ามันถูกแรงกระทำแล้วเนี่ยมันไม่เกิดการเคลื่อนที่หรือการหมุนอะไรต่างๆนะคะอ่ามันยังคงสามารถต้านทานแรงภายนอกได้นะคะอืม <coughs> อ่าเราก็มาดูนะคะอย่างเช่นรูปนี้เห็นไหมคะอันนี้มันเป็น roller เป็น roller ก็เหมือนวัตถุไปวางไว้เฉยๆ นะคะอ่ามันยังเคลื่อนที่ในแนวแกน x ได้ไอ้ roller ตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราออกแรงผลักมันอย่างนี้มันก็จะมีแรงตัวหนึ่งไปผลักทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปแนวแนวนี้ได้เพราะฉะนั้นวัตถุในรูปนี้มันจะไม่มีเสถียรภาพภายนอกนะคะรับแรงตัวนี้ไม่ได้นะคะอ่าเรามาดูอีกรูปหนึ่งรูปนี้อ่าดูรูปนี้ รูปนี้ตอนแรกถูกยึดไว้อย่างนี้ นะคะ อันนี้ก็คือมีเสถียรภาพ ถ้าเราเอาวัตถุออก เอาเอา support ออก มันไม่มีเสถียรภาพภายในใช่ไหมคะ แต่พอมันมี support มันจะมีเสถียรภาพภายในเอ้ยภายนอกนะคะ มันจะมีเสถียรภาพภายนอก ถ้าเราเอา support เข้าไป มันจะมีเสถียรภาพภายนอกนะคะอ่าแต่ถ้าเราเอา support ออก มันไม่มีเสถียรภาพภายใน มันหมุนได้นะคะอ่าทีนี้ถ้าอาจารย์เปลี่ยน support ตัวนี้เป็น roller คือมันเคลื่อนที่ในแนวนี้ได้ ถ้ามันถูกแรงกระทำมันจะเคลื่อนที่ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะไม่มีทั้งเสถียรภาพภายในและภายนอกนะคะเนื่องจาก support มันไม่สามารถต้านทานแรงได้นะคะซึ่งแตกต่างจากตัวนี้นะ เห็นไหมคะแค่เราเปลี่ยน support มันก็ทำให้เสถียรภาพภายนอกเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะทีนี้เรามาดูนะคะ เราสามารถที่จะตรวจสอบเสถียรภาพของภายนอกของวัตถุได้นะคะของโครงสร้างของ support ได้เนี่ยนะคะ โดยเราจะอาศัยการตรวจสอบจำนวนแรงปฏิกิริยา ในที่นี้อาจารย์จะใช้คำว่า R เนาะว่ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับสมการสมดุลไหม สมการสมดุลของโครงสร้าง ซึ่งเราได้พูดก่อนหน้านี้แล้วมี summation fx เท่ากับศูนย์ summation fy เท่ากับศูนย์ แล้วก็โมเมนต์รอบแกน z เท่ากับศูนย์ ซึ่งก็มีอยู่ทั้งหมด สาม สมการนะคะพูดง่ายๆคือถ้าตัว unknown หรือ reaction นะคะน้อยกว่าน้อยกว่า สาม นะคะ โครงสร้างจะไม่มีเสถียรภาพภายนอก unstable นะคะ ถ้ามันเท่ากับ สาม นะคะ ก็จะมีเสถียรภาพแบบ determinate นะคะ ถ้ามากกว่า สาม นะคะ โครงสร้างจะมีเสถียรภาพแบบ indeterminate นะคะ ซึ่งมันจะมีจำนวนตัวแปรที่เราหาค่าไม่ได้ เพราะมันมากกว่าจำนวนสมการสมดุลก็คือ สาม มากกว่าเท่าไหร่เราก็จะหาเป็น degree of indeterminacy ของมันนะคะ ก็คือเอา reaction ตั้งลบด้วย R ตั้งนะคะ ลบด้วย สาม ก็คือจำนวนสมการสมดุลนะคะอ่าเรามาดูนะคะ อย่างข้อนี้เนาะอ่าเห็นไหมคะ reaction มีอยู่ หนึ่ง สอง ตัวเนาะ เพราะฉะนั้น R เท่ากับ สอง สมการสมดุลเรามี สาม เพราะฉะนั้นมันน้อยกว่า สาม มันเป็น unstable เห็นไหมคะ อันนี้มัน unstable มาดูตัวนี้ อันนี้มี หนึ่ง สอง สาม R เท่ากับ สาม นะคะ มันก็เป็นแบบ determinate นะคะ มีเสถียรภาพภายนอกแบบ determinate หรือ statically determinate นะคะ ถ้าอันนี้ อันนี้ สอง สอง มี reaction อยู่ สี่ นะคะ เพราะฉะนั้น R เท่ากับ สี่ มากกว่า สาม เป็น indeterminate นะคะ เป็นมีเสถียรภาพภายนอกแบบ indeterminate statically indeterminate นะคะ ซึ่งมี unknown ที่เราหาไม่ได้นะคะ ก็คือ D O I เนี่ยนะคะ เท่ากับ สี่ เอา สี่ ตั้งลบด้วย สาม ก็คือ หนึ่ง นะ เราจะหาได้แค่ สาม ตัว อีกตัวนึงเราหาไม่ได้นะคะ เพราะเรามีสมการสมดุลแค่ สาม สมการเท่านั้นนะคะอ่าทีนี้มาดูสมการนี้มันอาจจะไม่เป็นจริงเสมอไป อย่างเช่นตัวนี้เนาะ ถ้าเราใส่ roller ไป สาม ตำแหน่ง คุณจะพบว่ามันก็มี unknown อยู่ สาม ตัวหรือ R เท่ากับ สาม แต่โครงสร้างนี้มันยัง unstable อยู่ดี ถ้าเราผลักมันปุ๊บมันก็จะถลายไป เพราะว่าตัวนี้มันเคลื่อนที่ได้เนาะมันก็เป็น unstable นะคะ บางครั้งการใช้สมการนี้วิเคราะห์อาจจะไม่เป็นจริงเสมอไปนะคะอ่าให้เราสังเกตดูด้วยนะคะ ทีนี้อันนี้คือกรณีที่โครงสร้างมันไม่ได้ถูกเชื่อมต่อ นะคะ ใช้สมการนี้ได้นะคะ ถ้าโครงสร้างมันถูกเชื่อมต่อนะคะมี member มาเชื่อมต่อกันชิ้นส่วนของโครงสร้างมาเชื่อมต่อกัน จะเชื่อมต่อแบบหมุน หรือแบบล้อเลื่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะจำนวนสมการสมดุลจะเพิ่มขึ้นนะคะตามชนิดของข้อต่อนะคะ สมการสมดุลจะเท่ากับสามบวก C โดย ถ้ามีข้อต่อแบบหมุน หนึ่ง อัน C จะเท่ากับหนึ่ง นะคะหนึ่งอันนะแต่ถ้ามีสองอันก็ C เท่ากับสองถ้ามีจุดหมุนแบบสามอันก็ C เท่ากับสามนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าจุดหมุนตัวเนี้ย มันจะรับโมเมนต์ไม่ได้มันก็เลยมีสมการโมเมนต์ที่จุดหมุนตัวนี้เท่ากับศูนย์เพิ่มขึ้นขึ้นมานะคะเพิ่มขึ้นขึ้นมานะคะทีนี้เรามาดูถ้า C เท่ากับสองนะคะ C เท่ากับสองสำหรับจุดหมุนแบบล้อเลื่อนหนึ่งจุดนะอ่าหนึ่งจุดตรงไว้ถ้ามันมีล้อเลื่อนสองจุดก็เป็นสี่ สามจุดก็เป็นหกอย่างเงี้ยนะคะอ่า อ่าโอเคไหมคะอันนี้สำหรับหนึ่งจุดหนึ่งจุดค่าพวกนี้นะคะอ่าทีนี้เรามาดูเพราะฉะนั้น การพิจารณาเสถียรภาพของโครงสร้างก็จะได้จาก unknown ก็คือค่า R จะต้อง ถ้ามันเท่ากับสมการสมดุลเนี่ย เขาเรียกว่ามันจะมีเสถียรภาพแบบ determinate นะคะเราก็ต้องมาเช็คเพราะฉะนั้นสมการมันก็จะเปลี่ยนไป R เท่ากับสามบวก C นะคะเหมือนเดิมนะคะถ้า R น้อยกว่าสามบวก C ก็จะเป็น unstable ถ้า R มากกว่าสามบวก C ก็จะเป็น indeterminate indeterminate นะคะซึ่งจำนวน unknown ที่หาไม่ได้หรือ degree of indeterminacy เนี่ย ดี โอ ไอ เนี่ยจะเท่ากับ R ลบด้วยสามบวก C นะคะ เรามาลองทำกันนะคะอย่างข้อนี้นะคะตรงนี้ reaction มีอยู่สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้มีหนึ่งเป็น roller มีหนึ่งนะคะเพราะนั้น R มันจะเท่ากับสามบวกสองเออบวกบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือห้า มีอะไรเชื่อมต่อไหมไม่มีนะคะ C เท่ากับศูนย์ นะคะเพราะฉะนั้น R มาก R มากกว่าสามบวก C ก็คือห้ามากกว่าสามนั่นเองนะคะโครงสร้างแบบนี้นะคะถ้าเราเอา support ออกมันก็จะมีเสถียรภาพภายในถูกต้องไหมคะ สำหรับเสถียรภาพภายนอกเมื่อพิจารณา support ร่วมด้วยแล้วเนี่ยนะคะโครงสร้างจะเป็นแบบ statically indeterminate indeterminate นะคะซึ่งมีค่า ดี โอ ไอ เท่ากับสองก็คือเอาห้าตั้งลบด้วยสาม ก็คือสองคือมีจำนวน unknown ที่เราหาค่าไม่ได้อยู่สองตัวนะคะ อ่าเรามาดูข้อต่อไปนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างนะคะ ถูก fix ไว้แล้วก็เชื่อมต่อด้วย hinge นะคะ ด้วยด้วยจุดหมุนนะคะอ่าซึ่งตรงนี้ c เท่ากับหนึ่งนะอ่าเพราะฉะนั้นมันมี หนึ่ง ตัวก็ c เท่ากับหนึ่งนะคะ อันนี้ reaction ก็ตรงนี้ก็ สาม ถูกต้องไหมคะ fix มี สาม นะคะ เพราะฉะนั้นสามบวกสามก็คือ หก นะคะ c เท่ากับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอ่าตรงนี้มี หนึ่ง ตัวก็ c เท่ากับหนึ่งอ่าเราลองไปแทนค่าในสมการซิเราจะพบว่า r มากกว่าสามบวก c เพราะว่า r เท่ากับหกนะคะสามบวก c ก็คือสามบวกหนึ่งนะก็คือสี่ตัวนี้คือสี่ หกมากกว่าสี่ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นโครงสร้างแบบถ้าเอา support ออกไม่มีเสถียรภาพภายในมันหมุนได้นะคะสำหรับเสถียรภาพภายนอกนะคะก็จะเป็นแบบ indeterminate มี D O I เท่ากับสอง ก็คือเอาหกมาลบสี่ก็คือเท่ากับสอง มี unknown ที่เราไม่สามารถหาตัวแปรได้ไอหาค่าได้สองตัวนะคะอ่าทีนี้มาดูโครงสร้างนี้นะคะอ่าอันนี้ก็สามเนาะ reaction อันนี้ก็หนึ่ง เพราะฉะนั้น R เท่ากับสี่ อันนี้เป็นแบบ roller เห็นไหมคะ มันสัมผัสที่ผิวของวงกลมเนาะเป็นแบบ roller เพราะฉะนั้น C เท่ากับสองนะคะอ่า C เท่ากับสอง เรามาเช็คตรวจสอบสมการซิ R เท่ากับสี่เนาะ R เท่ากับสี่ C เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นฝั่งนี้บวกกันก็คือห้า สี่น้อยกว่าห้า โครงสร้างแบบนี้ก็เมื่อพิจารณาภายนอกก็ไม่มีเสถียรภาพเป็น unstable นะคะ ส่วนภายในก็ไม่มีเสถียรภาพเหมือนกัน ถ้าเราเอา support ออก มันก็จะหมุนได้แล้วก็เคลื่อนที่ได้นะคะอ่าเรามาดูอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือการตรวจสอบอ่าเสถียรภาพของโครงสร้างนี่มันจะถูกใช้ยึดไว้ด้วย hinge เนาะอ่า support แบบ hinge นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มี reaction สอง สอง ก็คือสี่ R เท่ากับสี่เนาะอ่าอันนี้เชื่อมกันแบบจุดหมุนนะคะ หรือ hinge นะคะ C ก็เท่ากับหนึ่ง มี หนึ่ง ตัวนะคะ ลองแทนค่าลงไปในสมการเราจะพบว่า R เท่ากับสามบวก C เพราะว่า R เท่ากับสี่เนาะ C เท่ากับหนึ่ง สี่ เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นโครงสร้างเป็นภายนอกแบบมีเสถียรภาพแบบ determinate นะคะ ส่วนภายในถ้าเรา support ออกมันหมุนได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นแบบไม่มีเสถียรภาพเนาะอันนี้ก็คือตัวอย่างให้นิสิตลองฝึกวิเคราะห์ดูนะคะว่าทำถูกหรือเปล่านะคะ ลองฝึกวิเคราะห์ดูนะคะอ่าอันนี้คือลองฝึกวิเคราะห์ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะอ่าโอเคค่ะ ส่วนเฉลยของตัวนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะทำวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ